สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันในเกม Dynasty Warriors 3 Xtreme Legends นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาเล่น gameplay ให้ชมนะครับ ซึ่งผมจะเล่น Continue ต่อเลย ตัวละครที่ผมเล่นนะครับก็คือ Nu Wa นะฮะ เข้าไปโหลดมา ตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครลับนะฮะ เล่นได้เฉพาะโหมด Free Play เท่านั้นนะครับ ถ้าไปเล่นแบบมูโซนะครับ จะไม่มีตัวละครนี้ให้เล่นนะครับ มาแล้วนะฮะ โหมด Free Play นะครับ ก็เป็นโหมดที่เล่นด่านไหนก็ได้นะฮะ เล่นให้ชนะตามรูปแบบของด่านนะครับ ก็เป็นด่านเอาไว้สำหรับเก็บไอเทมอะไรอย่างงี้นะฮะ อัพเวลตัวละครเงี้ย โอเคมา ผมก็จะเล่นให้ดูเต็มๆสักด่านหนึ่งนะครับ ขอสับหน่อยครับพี่ โหมดที่ผมเล่นนะครับเป็นVery Hard นะฮะ ถ้าเกิดตัวละครไม่พร้อมอย่าเล่นโหมดนี้นะฮะ เนื่องจากว่ามันยากจริงๆ ปกติผมจะเล่นแค่ Easy กับ Normal นะฮะ มาเลยครับพี่ ต้องโดน ตีเข้าไป อ้าว จั่วลม ต้องตีเขาให้นี่ เก็บไป เมื่อกี้เหมือนจะมีของ มีอะไรเอ่ย HP เติม 200 ข้างหน้ามีศัตรูหนึ่งตัวกระโดดไปฟัน ขอสักหน่อยมา ขอสับเลยครับ เปิดด้วยอันติ นี่ จิ้ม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 รัวเข้าไป กันได้อีกนะ กันทำไมครับพี่ มา อ้าว เพื่อนเราตีให้อยู่ <laughs> เราตีไม่โดนเลยเมื่อกี้ ขอหน่อยครับ ขอสับบ้าง นี่ ตีเป็นคอมโบไปเลย ขอจิ้มหน่อยจ้า เฮ้ย กันทำไม ใครใช้ให้กันฮะ ได้ของด้วย มีม้านะฮะ ขอหน่อยนะ ขี่ม้าชนเมือง ถุย ไม่ใช่ ขี่ไปสู้กับศัตรูนะฮะ ศัตรูมีการถอยละ ตรงนี้เราเข้าไปข้างในเลยดีกว่านะฮะ แต่จริงๆผมอยากไปทางขวาก่อนน่ะ เดี๋ยวเราไปขวาก่อนได้ไหม แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมขอไปลุยขวาเดี๋ยวมันมีซอกซอยเล็กๆนะฮะ น่าไปสำรวจสักนิดนึง ระยะทางก็ไกลอยู่ จริงๆก็บอกให้เข้าทางประตูใช่ไหม ผมอยากไปสำรวจก่อน เอาไปไม่ได้ เขาไม่ให้ม้าไปอ่ะ โอ้โห โคตรแย่ จอดม้าไว้ก่อนเลย ม้าห้ามขึ้นนะฮะ โจมตีอะไร ฮะ ต้องโดนอย่างเงี้ยโดน เอาดี มา เกิดฉากนะครับ อีเวนต์เล็กน้อยนะฮะ โอ้โห มีก้อนหินด้วย ไม่ควรขึ้นแล้วใช่ไหม หรือควรขึ้น ขึ้นดีกว่านะฮะ ไหนๆก็มาแล้ว อย่าไปกลัว เฮ้ย โอ้โห มันตีเราล้มเลย <laughs> โดนตีล้ม ไอ้บ้าเอ้ย เพิ่งจะฆ่าไป 20 ตัวเองนะฮะ ตีเข้าไปอ่ะ มีก้อนหินกิ้งมาแล้ว ไม่ จะไม่โดนนะ ผมจะฝ่าไป ผมอยากขึ้นไปข้างบนน่ะ อย่านะ อย่าเข้ามา เปิดอันตีก่อนละกัน โดนปะเนี่ย น่าจะโดนนะฮะ แต่ผมจะปล่อยแล้วกัน ขอเก็บตัวนี้ด้วยฮะ มา ไม่ได้แล้ว เฮ้ย ตี3ทีใช้ skill เลยก็ได้ไหม ใช้เลยครับ โอ้โห หินโผล่มาพอดี ดีนะไม่โดน จ้วงเข้าไป เรียบร้อยนะฮะ attack +2 ขึ้นไปข้างบนก่อน อีกนิดนึงจะถึงแล้ว เก็บไปได้แค่ 31 ตัว ช่างยาวนานเหลือเกินในการฟาร์ม มา ใช้ ulti อย่างเดียวนะฮะ หลอดเต็มก็ต้องใช้ แต่เราไม่กดค้างนะ จะได้แบบไม่ต้องใช้เยอะ โดนโจมตีเลือดลดมาแล้วฮะ นิดหน่อย พี่ฟาร์มมาดีแล้วไอ้หนู โอ้โห จิ้มทีเซเลยว่ะ ดูของกันมีอะไรไหม ได้ HP เติมนะเมื่อกี้ เอาดี พุ่งด้วยอ่ะ 50 ตัวแล้วนะตอนนี้ เฮ้ย มีศัตรูโผล่มา ตัวมีชื่อ ขอจัดการหน่อย มานี่ดิ จิ้มด้วยดาบเพลิงมาเลย ไม่โดนไปดิ เต็มอีกแล้วนะฮะ มา อย่าหวังว่าจะรอด ตีลอยไปเลย เก็บไอเทม อ้าว เข้าไม่ได้ด้วยว่า ผิดทาง <laughs> จะเข้าประตูเขาซะแล้ว ต้องไปทางนี้ เก็บขวานก่อน buff damage ก่อนนะฮะ คูณ2 30 วิ ตีแรงจัด ตีเข้าไป ข้างในมีใครดูซิ ใครยืนรออยู่ โอ้โห พลทหาร ธนู สมาอี้นะฮะ
You're nothing more than child's play.
อย่าบอกนะว่าภารกิจนี้ชนะ อันนี้คือจบเลย ผมจำไม่ได้แล้วนะ ไม่ได้เล่นนาน เฮ้ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง มานี่ดิ มา ถือพัดเข้ามาด้วย อย่างกับขงเบ้งเลยนะฮะ ใช้พัดเนี่ย จะตุยแล้วนั่นน่ะ โอ้โห โดนยิงเลเซอร์ใส่แล้ววันเนี้ย skill พี่แก
Unnecessary bloodshed, yet again!
โอ้โห พลธนู ขยันเหลือเกิน อย่าทำอย่างนั้นเลย เฮ้ยมานี่ดิสมัยอี้ ขอจ้วงหน่อยฮะ ต้องใช้แล้วจังหวะนี้ โดนไหมโอ้โหกันได้อีก พี่จะกันทำไมครับเนี่ย เอ้านึกว่าล่วงมาแล้วโธ่
I
ล้มแล้วนะฮะตอนนี้
done all that I could.
ลุยต่อ
Defeated an officer.
ไป อย่ามายิงใส่สิ77ตัวแล้วตอนนี้ HP ผมแบบโอ้โหหล่นไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย <laughs> ไอ้พวกนี้ ขยันจ้วงเหลือเกิน เจ้าพลทหารของสมัยอี้ออสโวนะฮะ
You're too far! Fall back!
ไม่ต้องมาเล็ง เราสามารถกระโดดลงไปได้ปะวะ กระโดดข้ามฉากได้ไหมอะแบบทะลุลงไปเลยอะ โอ้ยนึกว่าได้โถเกมไม่ให้ว่ะโคตรแย่เลย นึกว่าให้เราลัดแมปได้นะฮะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปจุดกึ่งกลางนะครับ ตัวละครเราก็วิ่งไวอยู่แล้วนะฮะ ไม่เป็นไรค่อยๆไป หวังว่าไม่มีก้อนหินแล้วนะฮะตอนนี้ ขอจิ้มหน่อย84ตัว ไปถอยพลทหารไม่ต้องขึ้นมา ลงไปข้างล่างเลยจังหวะนี้ เฮ้ยศัตรูปรากฏแล้วนั่นน่ะปิ๊งปิ๊งวงกลมใหญ่ๆเลยนั่นน่ะ ข้างล่างผมมีม้าอยู่ ถ้าไม่มีใครขโมยโอเคเจอแล้ว ขอขี่หน่อยไปขี่ม้าชนเมือง Let's go ยาวไปนะฮะ เดี๋ยวเราต้องไปช่วยทางซ้ายก่อน จริงๆก็อยากฝ่าตรงกลางก่อนนะฮะแต่ว่า
Is this the end?
ยาวไปก็ได้ไม่เป็นไร เอ้าชนต้นไม้ <laughs> บ้าเอ้ย ยาวไปฮะตอนนี้ เส้นทางช่างยาวไกล แล้ว ลูกน้องเราจะมาทันไหมเนี่ย เนื่องจากโหมดนี้มันสามารถเล่นตัวละครพิเศษได้นะฮะก็คือไม่ต้องใช้ลูกน้องธรรมดา เป็นบริการด้วยตัวละครหลักนะฮะก็เลยเอามาใช้เลย ขอโจมตีหน่อย บุกวงล้อมเข้าไปเลยนะฮะ ฝ่าวงล้อมเข้าไป ลุยครับแป๊บหนึ่งตรงนี้มันปิ๊งปิ๊งอ่ะผมไปดูตรงปิ๊งปิ๊งกัน เอ้ามาไวชิบหายติด speed มาไงเนี่ย นี่ไงเจอแล้วขอเก็บตรงนี้ก่อนนะฮะ โอ้โหโดนกระโดดฟันลงมาแล้วยังกระโดดได้อีกไอ้บ้า ต่อยขึ้นไป ใช้สักหน่อยฮะเพื่อความสวยงาม จ้วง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 รอบตัวได้นะฮะ ตีกวาดด้วยชอบมากตัวนี้ ชอบตรงกวาดได้นี่แหละ นี่สอยขึ้นไป1 2 3 4 5 6ตีได้6ทีนะฮะ โอ้โหกำลังจะโชว์เลย ขอเคาน์เตอร์หน่อยนะฮะ1 2 3 4 5ชาร์จพลัง กันเก่งเหลือเกินนะฮะตีข้างหน้าต้องพยายามตีข้างหลังนะฮะ กันเก่งเหลือเกินเป็นไง
An officer.
officer ไป1นะฮะ ข้างบนโอ้โหกระโดดไม่ได้อีก
Must not lose to them.
จะคิวเป็นร้อยละ ไปเองก็ได้ฮะมาไม่ต้องลืมแล้วทิ้งไว้ไหน มาเลยครับคราวนี้เป็นพลทหารสีแดง มา สีอะไรก็ได้นะฮะผมลุยได้หมด นี่ข้างหน้ามีตัวหนึ่ง
Unnecessary bloodshed
มาเลยมา
yet again!
ขี่ม้าขาวมาด้วยเป็นเจ้าชายหรือเปล่าไม่รู้ขอสอยก่อนเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น <laughs> HP เหลือแค่นี้ ครึ่งหลอดแล้วนะเฟยไม่ได้เลยนะฮะตอนนี้ ขอจ้วงก่อน ตีกวาดไปให้หมดนะฮะ ใช้ต่อเนื่องนะครับเกรดเต็มอย่าปล่อยโอกาสให้หลุดลอย แล้วพี่แกกันด้วยนะ กันทำไมเนี่ยฮะแกใช้กันเก็บของก่อนโอเคเติม HP นะฮะ ดีมากมา โอ้โหตีมัน HP มันแทบจะไม่ค่อยลดเลยว่ะ ทะลวงไส้ก่อน เอาดิใช้เลยฮะจังหวะนี้ที่จะตีผมเหรอยากเว้ย โดนจะล้มไปก่อนทำไม มาดิมาเอาดิ
Looking.
ไปไหนแล้ววะอ๋ออยู่นี่ของ
I can't die here.
ใช่ครับคุณยังไม่ตายหรอกคุณแค่หมดแรง
I defeated an officer.
กำจัด officer ไปอีกแล้วนะฮะอีกหนึ่งตัว เฮ้ย ไอพวกธนูนี่ก็ยิงกันเลยหน้าไม้เนี่ย ขี่ม้าด้วยฮะ มาพยศด้วย อย่ามาขวาง ตอนนี้ผมจะต้องอ้อมไป อ้อมไกลซะด้วย หรือว่าเราควรเข้าประตูหน้า ใช่ไหม เรามาผิดทาง เดี๋ยวเราเข้าประตูดีกว่า ผมว่าผมควรเข้าไปตรงกลางนะฮะ โอเค ค่อยๆไป อัศวินขี่ม้าขาว ตอนนี้เป็นนาลีขี่ม้าขาวแล้ว เข้าทางนี้ได้นี่หว่า ทะลุข้ามไปเลย ไม่ต้องมาต้อนรับ อ้าว เอาทะลุได้ <laughs> ตอนแรกมันจะถามตัวเองอยู่ว่ากูเข้าไปทำไมวะ <laughs> เฮ้ย มันมีทางให้ขึ้นด้วยว่ะ เฮ้ย ไม่ได้ฮะ ตอนนี้เห็นชื่อแดงๆ ต้องขอสักหน่อย ไอ้พวกมีชื่อเนี่ย เฮ้ย กันได้กันดีนะเองเนี่ย กันอยู่นั่นแหละ อาวุธเราโจมตีกวาดด้วย นี่ ตีเข้าไป 1 2 3 ได้ของนะฮะ เอาดิ ไป ขี่ม้า ชนเมือง พยศบ่อยเหลือเกิน แม่ ไม่ได้เลยนะจังหวะนี้ ข้างหน้ามีไหม อ้าว เจอชื่อแล้วมาขอเลย ทางนี้แหละไปได้ มา เจ้าตัวมีชื่อ ขอสักหน่อย อ้าว ตีใครวะเนี่ย <laughs> เฮ้ย ขอเตอร์ก่อนเลย ไม่ได้จังหวะนี้ มังอาจมาโจมตีรัว กวาดให้หมด เกะกะ มาเลยลุกขึ้นมาพี่ หันหลังให้ก็เสร็จสิครับ
I defeated an officer.
ตีเข้าไป เก็บของด้วยดีมาก เติมหน่อยฮะ มีอะไรให้เติมไหม เอ้าทำไมตีไม่แตก
Strong reinforcements come.
<laughs> ไอ้บ้าเอ้ย กวาดตั้งนานตีไม่แตก อาวุธผม ดาบก็ยาวๆ
We must not lose to them.
ไป ตรงต่อไปฮะ ทางขวาใช่ไหม จุดความวับนั่นน่ะ ถอยไป มา ต้องมีชื่อนั่นไง ขอเลยฮะตรงนี้ ขอเลย ขอแจม มาให้ผมแจมหน่อยฮะ อะไรฮะ รอบทิศ ผมจิ้มหมดด้วยมา กวาดเลยครับผม นี่ก็กันเก่งเหลือเกินเนี่ย มึนซะเถอะ เอ้า ยังกันได้อีกเหรอ จิ้มไปทางไหนวะเนี่ย 1 2 3 4 กันได้กันดีเนี่ยฮะ
I defeated
กันอยู่นั่นแหละ แม่ขยันกันเหลือเกิน สู้มาตั้งนานฮะ เก็บไป 137 ตัว
Lose to them.
บอกแล้วฮะเล่น hard แล้วมัน HP มันก็ไม่เยอะมากนะฮะแต่มันถึก เดี๋ยวตอนนี้ผมจะฝ่าไปนะฮะตรงยาวไปก่อนแล้วก็จะเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายโลดมา เราจะไปบูแหลกละ นี่ชนให้หมดนะฮะ มากระโดดฟันอะไรกันอะ เฮ้ยตรงนี้มีคนถือลูกตุ้มยักษ์โอ้โหกำลังลงมาพอดีเลย
Beat me if you can.
ได้ไม่ต้องมาบิดมีฮะ แต่เจอบีดผมบ้างนี่บีดผม เอาบีดผมไปกินไหมล่ะ เฮ้ยโอ้โหตั้งหลักแป๊บนึงไม่ตั้งหลักโอ้โหไม่อยู่แป๊บนึงพี่ โอ้โห โดนเต็มๆไอ้บ้า โอ้โหอยู่ดีจะมีการ battle ดาบผมก็ไม่ได้ตั้งหลักอ่ะผมรัวไม่ทันเลยนะเว้ย ทำไมทำอย่างนี้ฮะ
Incredible.
ไปไหนมานี่ โอ้โหโดนแบบหนักหน่วงนะฮะไหวไหมเนี่ย เฮ้ย มันจะเกินไปแล้วนะไอ้พวกทหาร จิ้มให้หมดนะฮะ อันนี้ก็กันเก่งเหลือเกินเนี่ย มึนไปเถอะไอ้หนู เอาดิจิ้มฝ่าเข้าไปทะลวงไส้ ไม่ได้เลยนะฮะหันหลังให้นิดเดียวนี่คือแบบตียับเลยนะ กวาดไปให้หมด นี่แน่อย่ามาเกะกะดิ ใช้ได้ต้องรีบใช้นะฮะเกรดเต็มเนี่ย ลวงให้หมดเฮ้ยผมเจอเกรดผมอยู่แป๊บนึงเอ้ยขอโอเค
Things are looking bad.
มา เข้ามาเลยใครอยากโดนจิ้มก็เข้ามา ที่ไหนแล้ววะเอาอยู่นี่โอ้โหอย่าพึ่ง ไม่ได้เลยนะฮะจังหวะนี้ เรียบร้อยเก็บไปอีกหนึ่ง
This
ปวดท้องนะครับไม่ไหวแล้ว ลงไปนอนเลย
I defeated an officer.
มีอีกไหมมีอีกไหม ไอ้นี่ก็ยิงจังเลยพวกนี้นี่
It is unfortunate to kill one of such skill.
มาแล้วนะครับโจโฉ เราจะต้องไฟกันแล้วจังหวะนี้โอ้ยโอ้โหดูมันทำ
We must not lose
กับเราไอ้พวกทหารนี่ก็รำคาญเหลือเกินไอ้โบแมนอะไรพวกเนี้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อย่าพึ่งเอ้ากันไม่อยู่เหรอนี่ โอ้โหมือลั่นไอ้บ้าเอ้ย เอาไม่เป็นไรยังกวาดได้ แป๊บนึงนะพี่ เกจผมเต็มแล้วผมต้องใช้ก่อน ไปข้างหน้ามีซาลาเปา ขอซาลาเปาหน่อยอย่าพึ่งซาลาเปาจ๋า
Fall back!
ซาลาเปา3ลูกด้วย อิ่มมา กวาดเข้าไป200ตัวละ
Incredible.
เก็บขวานก่อน damage คูณ2มาอยู่ไหนโจโฉ ขี่ม้าทำไม ฮะใครใช้ขี่ม้า เอาดิ มาได้เวลาตุยแล้วมา ใช้เลยปิดฉากแบบสวยๆดีกว่า
I defeated an officer.
จวงเข้าไป กวาดเข้าไปฮะ จบไหมอ่ะ
It cannot end here. Not yet.
ทุกคนล้มท่าเดียวกันหมดเลยฮะ ต้องจับหน้าอกก่อนล้ม
We must not lose to them.
ตีกวาดเข้าไป โอ้โห มากันเพียบเลยน้องเนี่ยไปสุ่มทำอะไรกันใต้น้ำเนี่ย นี่มันบ่ออะไรฮะ ดีนะน้ำไม่ลึก โอ้โห ขยันตีกันจังเลยเนี่ย ขอจิ้มบ้างนะฮะ กวาดกระจุยกระจาย ขี่ม้าดีกว่า ไป โอ้โห เกือบโดนหวด ดีนะหลบได้ อันนี้เข้าได้ไหมฮะ อ๋อ เข้าได้ทางน้ำ ทำไมมันแห้งขนาดนี้เนี่ย นี่น้ำจริงหรือเปล่า ข้างหน้า เดี๋ยว อ๋อ โอเค เดี๋ยวอะไรวะ <laughs> นึกว่าผิดทาง เอ้ย มันเข้าไม่ได้ ต้องอ้อมเหรอ อ่ะ อ้อมก่อนก็ได้ นี่อ้อมไกลเลยเนี่ย อย่าขวางดิ อย่าบอกนะว่าต้องขึ้นข้างบนหรือเปล่า เอ้า ทำไมผมอ้อมแล้วไม่เจอวะ หลงทางแล้วนะ วาย ทำไมอ่ะ ผิดทางแน่เลย แป๊บนึงนะ หลงแมปนะฮะ ไม่น่านะ มันขึ้นไปยังไงนะ เดี๋ยวผมดูก่อนนะฮะ มันมีทางให้ขึ้นไหมเนี่ย กำลังวนอยู่นั้นเนี่ย เข้าทางนี้เหรอ เหมือนผมจะเห็นที่มันมีทางขึ้นใช่ไหม เราอาจจะต้องไปขึ้นทางนั้น ขอตีหน่อย ขวางดีเหลือเกิน เอาน่าจะเข้าถูกแล้วใช่ไหมตรงเนี้ย
Die, you scum!
มาแล้วครับ ลิโป้นะครับ ทำไมมีลิโป้2คน ลูกน้องผมก็ลิโป้นะเฟ้ย
Haven't you had enough yet?
มา ขี่ม้าแดงด้วยนะฮะ หวดทีเดียวล้มเลย ขออันติหน่อยนะฮะ พี่คิดจะไม่ลงจากม้าเลยเหรอฮะ กวาดไป อยู่ไหนละ แป๊บนึง หาชื่อไม่เจอ โอ้โห โดน ไอ้บ้าเอ้ย หันหลังให้นิดเดียวนะ เอาใหญ่ มาเลยครับพี่ ขอหวดหน่อยฮะ โดนใครบ้างก็ไม่รู้ แต่ที่รู้คือ โอ้โห แชนติคู่พอดีเลย โคตรเท่ อลังการงานสร้างนะฮะ ลิโป้ไฟกับลิโป้นะครับตอนนี้ ขอสักหน่อย หันหลังให้ก็ต้องโดน มา มึนซะเถิด มึนไหม เอ้า อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ยังไม่ได้กัน ขอสวนก่อน โอ้โห ผมไม่ทันได้ตั้งการ์ดเลย นี่แน่ อีกทีเดียว หรือเปล่า ไม่ใช่
So they joined.
โดนไปดิ ขออ้อมหลังหน่อยนะฮะ อ้อมไม่ได้กันดีเหลือเกิน
I defeated an officer.
มา ลิโป้ได้พ่ายแพ้แล้ว แสดงว่านี่ตัวปลอม อยู่กับผมมาตัวจริง ภารกิจนี้คือแบบว่า หนักหน่วง นี่ไงขึ้นไปข้างบนได้แล้ว ไปดูดิ มีใครไหมเอ่ย อย่างโล่งอ่ะ เฮ้ย นั่นไงข้างล่าง กระโดดไปเลยฮะ
There is more to me than just strategy.
โอ้โห นี่มัน ของเบ้ง ขอหน่อยฮะ โอ้โห เดี๋ยวผมเพิ่งล้ม แม่ เล่นกลางอากาศอีกแล้ว ไม่ได้เลย นี่แน่ นี่แน่ จะให้มึนน่ะ มึนหน่อย โอเค มึนแล้วนะฮะ ผมจะตีรัวๆ ว้าวหมดเลยเมื่อกี้ ขอหน่อยฮะ จ้วง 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 โอ้โห ไม่เดินเข้ามาใกล้ๆเลยนะ แลกกันไป มาดิ มา มาเลยครับ ของเบ้ง นี่แน่ มึนแล้วโดน สับไปให้หมด โอ้โห อันนี้ก็ตีหลังจังเลย
You're a better general than I have heard.
มาฮะ ใส่เข้าไป ตีเป็น combo จัดเข้าไป 14 combo โหดจัด นี่เน่
I can't believe I was unable to repay Liu Bei's trust.
ลงอีก หนึ่ง และแล้ว ก็สำเร็จเสร็จสิ้นนะฮะ กับภารกิจนี้ ช่างเป็นการต่อสู้ที่ยาวนานเหลือเกิน กว่าจะกำจัดหมด โอ้โห officer เขานะครับ 2 4 6 7 ตัว เอาละครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะพาไปดูความลับอย่างหนึ่งนะฮะภายในเกมนะครับ ความลับภายในเกมจะมีการเปลี่ยน costume นะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดูก่อนนะฮะ เห็นไหมครับว่าลิปโป้นะครับสีเปลี่ยนไปเดี๋ยวผมเปลี่ยนกลับให้ดูก่อน แต่ปกติเป็นสีแดงใช่ไหมครับ ตรงขอบๆมันนะ เมื่อกดปุ๊บเป็นสีม่วงเลย แล้วถ้ากดปุ่มซ้ายนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นชุดแบบนี้นะฮะ มีเฉพาะตัวละครเดียวก็คือลิปโป้นะครับ ในการเปลี่ยน costume นะครับ จะเปลี่ยนได้ก็ต่อเมื่อเล่นโหมดมูโซเคียนะฮะ ไม่งั้นจะไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เอาละครับสำหรับเกมนี้นะครับ ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนใดๆ หรือมีอะไรที่ผิดพลาดไปยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ในคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ